สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเผยครั้งแรกดีเจต้นหอมโชว์แผลเป็นลับที่หลายคนไม่รู้เป็นอีกหนึ่งคนที่มีแผลเป็นที่ร่างกายแต่ฝังลึกอยู่ในหัวใจสำหรับพิธีกรคนดังต้นหอมศกุนตลาซึ่งล่าสุดสาวต้นหอมขอปลดล็อกร่างกายของตนเองด้วยการยอมเปิดเผยแผลขนาดใหญ่ที่หัวเข่าของเธอให้เห็นกันผ่านโพสต์ในอินสตาแกรมเป็นครั้งแรกพร้อมเล่าเรื่องราวเบื้องหลังแผลเป็นนี้ให้ฟังว่าหอมเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่มีแผลเป็นที่ใหญ่มากที่หัวเข่าหอมเองก็ใส่สั้นนะคะก็ไม่เคยรู้สึกดีเลยกังวลทุกครั้งที่คิดว่าคนอื่นจะคิดยังไงจะเมาขาเราไหมได้แต่แกล้งๆไม่ใส่ใจแต่ใจลึกๆคิดว่ามันเป็นปมด้อยของเรามาโดยตลอดวันนี้น้องไมค์โทรมาในพุธทอล์คพุธโทเข้าใจและเห็นใจหัวอกคนที่มีแผลที่ขาเหมือนกันเราเลยบอกน้องไปว่างั้นเราจะโพสแผลเป็นที่ขาแต่จริงๆแผลนี้อยู่ในใจมากกว่าของเราบอกให้ทุกคนรับรู้ว่าหอมมีแผลเป็นที่ขานะคะและมันก็ใหญ่มากมันเกิดขึ้นตอนป.3 หรือป.4 นี่แหละเราช่วยลูกหมาตัวหนึ่งและกลายเป็นเราที่เจ็บแทนไว้มีเวลาจะเล่าให้ฟังมันเป็นอุบัติเหตุที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่มันเกิดไปแล้วแผลเป็นมันลบไม่ได้เมื่อหนีไม่ได้ก็ขอเผชิญกับความจริงไม่อยากไม่มั่นใจเวลาคนมองอีกแล้วฉันมีแผลเป็นเธอฮัลโหลฉันมีแผลที่หัวเข่านะเธอยูฮูขาฉันไม่สวยนะแต่จิตใจฉันงดงามดั่งทุ่งแสงตะวันนะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับไมค์แล้วนะเราทุกคนแตกต่างกันและฉันรักร่างกายของฉัน #ปลดล็อกร่างกายฉัน #ระฆังดีไม่ตีก็ดังขอบคุณค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ